นี่เอาไปใส่มือแล้วขว้างโยนนี่ครับปู้
เดือว่า
เออ เอาใส่มือ ใส่มือโยนใช่ มาเต็มเลย
ตรงเป้าเลยอ่ะที่เจนเลยไปไปไปที่จอยไปที่ตัวอ้อยป้า
อ่าโยนตรงเป้า อ้าว
หนึ่ง
โอ้ยปลาตัวโต ใส่มือแล้วโยน
สอง
อ้าวใส่มือแล้วโยน ใส่มือ
ไปดู ไปไปด้วย
เออใส่มือโยน โยน ใส่มือโยนว้า
ว้าวไปหมดแล้ว
เอาไปเอาอีกถุงหนึ่งไป
มาที่เราจะดีอยาก ว้าวมาที่เจแล้ว
ใช่ปลากินแล้ว
กินแล้วว้าว
ปลาอ้วกหรือเปล่า
มาว่ากันดีอยู่
ฮะ
มาว่ากันดีอยู่
อ๋อปลาไม่อ้วกใช่ไหม อ่านี่นี่นี่พอแก่แล้วเอาไปเก็บนั่นน่ะ
นายอยู่เหรอ
เอาไปเอาใส่มือ
ว้าว
อ้าวใส่มือ
ว้าว
ใส่มือแล้วโยน เออ เอามายืนข้างๆน้องอิน เอ้ยอินเทอย่างนั้นได้ไง เทแล้วมันไม่โดนสิ
ไม่น่ามา ไม่น่า ไม่น่า ไม่น่าพี่แกะให้
อ่า กินเอาอีกเหรอ เอาอีกหนึ่งถุงเหรอ
ได้มาแล้ว
เฮ้ยปลาอิ่มหรือยังเนี่ย
อุ้ย
ปลาอิ่มหรือยัง
อ๋อ พี่ได้เลยว้าว
อ้าวโยน เออพอหรือยัง
โอ้ยน้องจีใจเลย ว้าว ไป
โอ้เอา
หมดแล้ว
เอาไปทิ้งถังขยะไป
ก็
โอเทลงไปแล้ว
โอ้ยได้หรอ
เออ
กระดาษนะ
ครับ
ว้าว ไปจีใจเลยไปไปทำงานแล้ว
อ่าอินมาเปลี่ยนที่ไหมให้ตรงนี้มั่งตัวเล็กเนี่ยตัวเล็กกินด้วยไหมอ่ะ เนี่ยตัวเล็กเต็มเลยเนี่ย
โอเคเอาไปเองค่ะ
อืม
เลย
โยน เว้ยตัวใหญ่เว้ย
โอ้โดนไปไหนวะ
อ้าวใส่ไว้ในมือแล้วโยนให้ไปไกลๆ
ไปที่ดูได้ไป
โยนไกลๆกว่าชนะ
ชนะ
โยนโอ้โยนเออ
โจ้ ขอไอสูงกว่า
ใช่
ว้าวโยน
อ้าวโยนไกลๆ เออ โยนไกลๆเลยใครโยนไกลกว่าชนะเออ
หนึ่ง
สองสามเออ
ไกลมาก
ไกลมาก
อีนะ
อินนิดเดียว อินตัวเล็ก
บ้านนูจะไปออกก็จะบ้านนูสามไม่ถูกไปไป
อืม
ถูกตรง
อ่าโยนไปใกล้ๆ เออ
ว้าว
จ้า
ไปไปไกลแล้ว
เออ
พ่อมองไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลยเอาโยนใกล้ๆเออไกลๆกว่านี้ที่สุด
ว้าวไกลกว่านี้เหรอ บ๊ายบายไหมอ่ะ
เออ
บ๊ายบาย
อ้าวพ่อไปหาแม่ไป
กีฮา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 
ไอ้รอด้วย ไปคิดขับกันไปไปไป
ไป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 
เอาถ่ายไปเลย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องอายกับน้องอินด้วยนะคะ
เด็กๆอย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ